หลังจากที่สถานการณ์ในเมียนมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีหลายฝ่ายถามไปถึงท่าทีของอาเซียนว่าเห็นอย่างไรบ้าง หรือจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นในเมียนมา ขณะเดียวกันรวมไปถึงอิทธิพลของจีน ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าอิทธิพลของจีนค่อนข้างจะมีความสำคัญอย่างมากในภูมิภาคอาเซียน แต่วันนี้ไม่ได้มาตอบคำถามเรื่องเมียนมาค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของสิ่งสำคัญที่มหาอำนาจทั้งจีนและก็สหรัฐเองต่างเป็นผู้เล่นสำคัญที่เข้ามาแข่งขันสร้างอิทธิพลในภูมิภาคอาเซียนเรา วันนี้เป็นคำถามของอาเซียนว่าในนามอาเซียนจะปะทะ เผชิญหน้ากับจีน หรือกับสหรัฐอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเลยนะคะ ซึ่งหลากหลายประเด็นนะตอนนี้ก็ทำให้อาเซียนถูกตั้งคำถามว่าจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้หรือไม่นะคะ โดยเราจะย้อนกลับไปดูการพบกันเป็นครั้งแรกค่ะ ในรอบกว่าหนึ่งปีของสองผู้นำมหาอำนาจ อย่างประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะคะ โดยประธานาธิบดีสีเนี่ยได้เดินทางเยือนสหรัฐเป็นครั้งแรกในรอบกว่า หก ปี เพื่อจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก จัดขึ้นที่นครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ ภาพและคลิปที่ทั่วโลกได้เห็นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มีความสำสำคัญอย่างยิ่งคือถ้าในวงการบันเทิงใช้กันก็เรียกว่าเหมือนสยบข่าวเกาเหลา เพราะว่าความสัมพันธ์ทั้งสองชาติช่วงระยะหลังได้ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ที่เปรียบเสมือนเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันลำบาก ก็มักต้องพยายามแข่งขันเสริมสร้างอิทธิพลอยู่เสมอค่ะ อย่างภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ก่อตั้งสมาคมอาเซียนขึ้นมา ก็นับว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ทั้งสหรัฐและจีนก็ต่างเข้ามาแข่งขันสร้างอิทธิพลอย่างต่อเนื่อง ถ้าอ้างอิงตามบทวิเคราะห์ของนักวิชาการหลายคนเนี่ยลงความเห็นว่าทั้งสหรัฐและจีน ต่างก็ไม่ใช่หุ้นส่วนกันโดยพื้นฐานธรรมชาติ แต่ก็ไม่เชิงจะเป็นศัตรูกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่ทางสหรัฐเองก็ยอมรับว่าจีนมีข้อได้เปรียบทางภูมิรัฐศาสตร์ คือติดกับอาเซียน ก็เลยทำให้การขยายอิทธิพลของจีนไม่ได้ยากลำบากสักเท่าไหร่ เห็นได้จากโครงสร้างสัมพันธ์ผ่าน One Belt One Road หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง การลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นล่าสุดรถรถไฟวูชนะคะ รถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซีย หรือแม้แต่การให้สปป.ลาวยืมเงินกว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าความได้เปรียบนี้ก็นำพามาซึ่งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างจีนกับบางประเทศในอาเซียน นั่นก็คือประเด็นข้อพิพาทอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ค่ะ คาราคาซังมานานหลายปีแล้วก็ยังดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าพอสหรัฐเห็นตรงนี้ก็ใช้ข้อพิพาทนี้ค่ะ แสดงจุดยืนอยู่เคียงข้างประเทศในอาเซียน โดยนโยบายต่างประเทศที่เห็นเด่นชัดอย่างมากในรัฐบาลของไบเดนนะคะก็คืออินโดแปซิฟิกค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อมิถุนายนปีที่แล้ว รัฐบาลวอชิงตันนี่จัดการประชุม ยู เอส อาเซียน Summit ขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากผ่านการระบาดโควิด สิบเก้า ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยออกมาต้อนรับเหล่าผู้นำในประเทศสมาชิกอาเซียน มีประเด็นที่มีการหารือและถูกยกระดับความสำคัญเป็นอันดับต้นๆก็คือ การพยายามรักษาความมั่นคงทางทะเล และเสริมสร้างความร่วมมือให้เป็นไปตามแนวทางการปฏิบัติในทะเลจีนใต้หรือ South China Sea Code of Conduct แต่ฝั่งจีนค่ะพอรู้ก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า แนวทางปฏิบัติในทะเลจีนใต้เนี่ยจีนอยากให้เป็นประเด็นที่จำกัดวงเฉพาะระหว่างอาเซียนและจีนเท่านั้นและก็ขอให้อาเซียนอย่าได้เปิดช่องให้มือที่สามเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ทีนี้คำถามสำคัญคือแล้วถ้ามีกรณีแบบนี้อาเซียนควรทำอย่างไรท่ามกลางมหาอำนาจที่แข่งขันกัน นี่เป็นคำถามนะคะแล้วก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะถามมาหลายครั้งว่าควรจะทำตัวอย่างไรวางตัวเป็นกลางก็แล้วหรือต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งหรือจะพนะหรือว่าจะปะทะเผชิญหน้าไปเลยอย่างเช่นเผชิญหน้ากับจีนไปเลยไหม ซึ่งตัวของนุ่มนิ่มเองนะคะมีโอกาสพบกับสมาชิกวุฒิสภาจากรัฐอิลลินอยส์สวแทมมี่ดักเวิร์ธค่ะซึ่งเธอเป็นหนึ่งในคณะทำงานด้านความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและอาเซียน ช่วงระหว่างการพูดคุยนะคะก็ไม่อนุญาตให้บันทึกคลิปแต่ว่ามีเสียงสัมภาษณ์ของสวดักเวิร์ธมาซึ่งท่านก็แสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยแต่แนะนำว่าอาเซียนเนี่ยควรจะรวมเป็นหนึ่ง โดยให้ความสำคัญกับเสรีภาพในการเดินเรือค่ะ
I don't want ASEAN to confront China. I, I'm not interested in confronting China. Mm-hmm. I am interested in being an additional choice to China. Uh, what I'm interested in is upholding international norms, things like territorial waters, freedom of navigation, um, understanding, um, uh, uh, supporting human rights. That's what I'm interested in. And so I think ASEAN as a group should unite and, and uphold those international norms.
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ตกเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองชาติต่างก็หมายมั่นสร้างอิทธิพลให้เหนือกว่า ทั้งในมิติด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจนะคะแต่ถ้ามองออกมาให้ไกลขึ้นนะคะ คืออย่างที่บอกไปว่าอย่างเช่นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจุดเดือดของเมียนมาในตอนนี้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งจะเกิดขึ้นคือเมียนมาก็มีสงครามกลางเมืองมาตลอดแล้วทุกการประชุมทุกๆครั้งของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนก็จะมีคำถามสำคัญว่าท่าทีอาเซียนทำอย่างไรต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นในเมียนมา พอมองออกมาให้ไกลขึ้นเนี่ยตัวอาเซียนเองก็ถูกครหาว่ายังคงอ่อนแอในเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยหลักการก็คือไม่แทรกแซงกิจการการเมืองระหว่างประเทศกันซึ่งถ้าตามรายงานข่าวที่ผ่านมาจากความเคลื่อนไหวของแต่ละประเทศในอาเซียนเอง ถ้าไปดูนิกเกอิเอเชียเนี่ยนะคะเขาพูดถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียซึ่งมีต่อประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงของจีนหรือแม้กระทั่งเดอะการ์เดียนค่ะที่รายงานว่าเมื่อกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองฟิลิปปินส์นะคะเพิ่งจะอนุญาตให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพเพิ่มอีกสี่แห่งรวมเป็นเก้าแห่งเพื่อรับมือกับการแผ่ขยายอิทธิพลของจีนซึ่งถ้าหากยึดตามหลักผลประโยชน์ของแต่ละประเทศดูจากตรงนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าบางประเทศก็อาจจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งไปแล้วในบางบริบทที่จำเป็นต่อประเทศตัวเอง แต่ถ้าตราบใดที่ยังคงดำรงตัวเป็นผู้เล่นคนสำคัญในภูมิภาคนี้การคำนึงถึงประชาชนก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอนค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย